ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ฮะมาความสวยงามของรถอีกหนึ่งคันทำการเคลือบแก้วเสร็จแล้วนะครับสำหรับวันนี้เป็นคิวของรถ Toyota Cross นะครับตัวนี้เป็นตัวไฮบริดนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด เบนซิน ไฮบริดนะครับให้ ความประหยัดและความแรงที่เหมาะเหม็งกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้นะครับโปรแกรมการเคลือบแก้วนะฮะ เป็น Aqua Coat Pro ครับ เป็นโปรแกรมที่สามารถเสร็จได้ภายในหนึ่งวันนะฮะใช้เวลาในการทำอยู่ที่ หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับสำหรับคันนี้นะครับขอขอบคุณท่านผู้ชมและท่านลูกค้ามากๆครับคันนี้เป็น Cross คันแรกของทางร้านนะฮะและเป็นสีน้ำเงินเป็นสีที่ทางผมเองผมชอบโดยส่วนตัวอยู่แล้วนะฮะเลยอย่างที่ท่านเห็นนะครับมีความเงางามสวยใสมากๆนะครับลูกค้าเพิ่งออกรถได้ประมาณสองวันครับแล้วก็วันนี้เพิ่งมาทำแล้วก็สามารถรับรถกลับได้เลยนะครับตอนนี้นะครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยสวยงามแล้วก่อนอื่นไม่ว่าจะรถใหม่รถเก่าเราต้องเตรียมผิวก่อนทุกๆคันนะฮะและหลังจากการเตรียมผิวก็จะมีการเคลือบแก้วนะครับเคลือบแก้วทุกๆคันของเรานะไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมเริ่มต้นหรือโปรแกรมตัวท็อปก็ตาม Super Coat ก็ตามต้องอบอินฟราเรดทุกๆคันนะฮะและคันนี้ก็ผ่านกระบวนการทั้งนั้นออกมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นการเตรียมผิวการเคลือบแก้วการอบอินฟราเรดทุกๆกระบวนการไม่ได้ขาดตกบกพร่องไปเลยนะครับโปรแกรมตัวนี้นะครับสามารถเคลือบภายนอกทั้งหมดกระจก ล้อแม็กรวมถึงพลาสติกสีดำด้านที่ท่านเห็นอยู่ณตอนนี้ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านและก็ท่านเจ้าของรถคันนี้ด้วยนะครับที่มีรถคันงามๆอย่างนี้นะฮะมาให้เราได้ทำกันนะครับในช่วงแรกๆของการเปิดตัวรถรุ่นนี้เลยทีเดียวสำหรับวันนี้นะครับมิกกี้ อาร์ พี เอ็ม นะฮะ Auto Detailing นะฮะต้องขอขอบพระคุณท่านลูกค้านะครับแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผู้ใดสนใจเคลือบแก้วนะติดต่อสอบถามจองคิวกันมาได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมไหนเรายินดีรับหมดเลยนะครับสำหรับการเคลือบแก้วครับเคลือบแก้วที่ไหนก็ได้แต่อยากได้เคลือบแก้วดีมีคุณภาพเลือก RPM Auto Detailing ครับวันนี้มิกกี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ